สวัสดีครับ สวัสดีครับส่องสายเปย์เล่เนาะ อือหือ ว่าจะสวัสดีเนาะ หมอกแล้วก็ขึ้นเลย มื้อนี้ เมนูแก้แห้งครับมื้อนี้เป็น มื้อบุญครับ ขณะนี้เวลา ตีสองกว่าๆครับ ผมมาแก้แห้งครับ แก้แห้งแล้วก็ไป ยาวต่อครับหน้าฮ้าน สดร้อนๆพอตรงสวงนี่ครับ ไปจัดเติ่นต่อนะครับเนาะ สด เมนูเฮามีเนื้อหมู มีเห็ด มีผัก หลายอย่างครับ ลูกโดดพร้อม มาม่าครับไข่ หลายอย่างครับ อะแดปไปทั่วที่ทั่วแดนครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวต้มให้มันเปื่อยๆแล้วกันให้มันสุกๆครับ เดี๋ยวลองสูตรผมเนาะมั่วๆกับสิแซ่บบ่ กับเฮียไก่สองคนครับ ครับมือผักเขาเรียบร้อยครับ สุกี้หม้อไฟ ว้าว น้ำจิ้มเขามีเรียบร้อยครับ ซ้ำสุกี้ก็ว่าได้เนาะ นี่เห็ดเขา มีเห็ดมีไข่ มีผักเยอะแยะ บอกเลยครับมื้อนี้ ที่สุดของที่สุด ในวันที่ที่ลงโตครับ ของมือหนึ่งของปีครับ หาไสบ่ได้อีกแล้วครับ ในมือนี้ เพราะว่าปีหนึ่งจังมีเท่านึงครับ ผมจะต้มไปเปื่อยครับ จังก็เส้นลงที่หลังเส้นลงแล้วก็ น้ำจิ้มนะครับ สูตรสดฮ้อนๆจังไป ยาวหน้าฮ้านต่อครับกับเฮียโจรเนาะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศหน้าฮ้านให้ ให้เบิ่งอยู่ครับเล็กน้อยครับ กับทีมงานหลายๆช่องเนาะยูทูบเบอร์ครับ ตาน้อยๆไอ้ไม้แฮมเบาๆ บ่าวพันธุ์นายอ่อนทั่ว ลูกอีสานครับ อาร์มเซเลบี้นุกเกอร์ชาแนล หลายๆช่องนะครับเนาะ ไอ้สอกไอ้ซ่าครบเบิดนี่เบิดครับ เห็นผู้ใดกะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ บรรยากาศรั่วๆเนาะหลายๆช่องครับ ปลดปล่อยนะครับปีหนึ่งมีถึงมีเท่านึงครับ อ่ะ ในกันนี้ก็ จัดซะกันครับเมนู ต้มไปเปื่อยซะกัน ดับแรก อืม แซ่บครับ ถ้ามีน้ำจิ้มเราบอกเลยครับ บ่ให้เป็นที่ใดที่หนึ่งอย่างเดียวครับ ต้มไปเปื่อย จังเลื่อนดีเนาะโอเคครับ เดี๋ยวรอสักสิบห้านาทีกัน ไปเปื่อยซะกันน้ำลดๆจังหน่อยครับ นะครับ อือหือ ไปเปื่อยครับ เดี๋ยวเอาเส้นลงครับ มาครับ เส้นลงก่อน เส้นลงเลยครับบัดนี้ เจ้าๆเลย เส้นไวๆครับ เมื่อนี้ใส่ไวๆครับ ไวๆรวดเร็วทันกิน เครื่องปรุงไม่ใส่ครับใส่แค่เส้น เพราะว่าจะเสียรสชาติ ถ้าใส่เครื่องปรุงเสียรสชาติครับเขาเขาเนี่ยเอาเส้นเพราะว่าเขามีน้ำจิ้มอยู่แล้ว เนี่ย สองคนสามห่อผักเยอะแยะครับ บอกเลยมือนี่ บ่ให้เป็นที่ได้ที่หนึ่งอย่างเดียวครับ ไข่ลงสาม สามหน่วย อึบ อึบ อื้อหือ อึบว้าย ที่เด็ดครับ บอกเลย โตลุงก็ต้องมาไกลครับ อืม เซ่ครับ เย้ พอยุบๆครับไข่กับพ่อเหลืองๆครับต้องสุกมาก โอเคครับแนะนำเติมหน่อยนึงพอได้สดครับ บกอะหน่อยนึง เฮ้ย อ่ะ เส้นยุบเอาเลยครับ เดี๋ยวซีมันก่อน เอาสีเข้มนิดนึงครับ ได้รสเข้มนิดนึงก็พอแล้ว มันจะตักใส่ถ้วยน้อยๆสุด สุดๆครับ ซิมก่อน เฮ้ยสุดยอด มาครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับ
โอ้ย
สุดยอดครับ
โอ้ ย
อืม เอาเนื้องัวเป็นโลกับมาแลกกับภาษาอ่อนครับเมื่อนี้ ในเงี้ยไว้อยู่อยู่เนี่ย
อืม
ไว้อยู่บ่
อืมบ่หยังหรอก
ไว้ก็ต้องไว้เด้อส่วนที่แกล้งเนาะ
มันคือสภาพโอ้ยันเบิ่งใหม่อยู่
อืม
ตลกเขาไปดีอยู่แต่ว่าตอน ตอนไปเข้ายิงติ
เอาสดฮ้อนๆซะกันจังไปต่อครับ ตาเฮียจนสอดแจ้งครับมื้อนี้ มาสดฮ้อนๆซะกัน พอมีแห้งต่อเดี๋ยวบ่เอื้อนเฮียไก่ว่าสิพาไปไล่ด่างว่าซั่นแม่นบ่เฮีย
อืม
สิได้ไปบ่
ไป
เนียนอยู่ตอนนี้ตอนบัดยามสิไปสิได้ไปบ่
เอ้ยไปของตัวไปไหนก็ไปหาโลด
อื มเฮ้ย ฮ้อนๆครับ
กินแนะนำเมื่อไหร่ บิดฟังหมดล่ะ ถ้ามีพอได้กินอยู่
สุดยอดครับ
บ่มุนก็ เบิ่งไว้เลยติ
มาเฮียมาสดร้อนๆเฮาไปต่อเฮา เฮ้ยนะครับสวัสดีครับมา ใส่กันต่อเดี๋ยวไปลุยต่อครับบ่แกล้งบ่ยอมแล้วมื้อนี้
มึงเอาไปยันเบิ่งเบิ่งไว้อยู่หั่น
อืม ฮ้อนๆบอกเลยมื้อนี้ เทิงเห็ดเทิงหมูเทิงผักเทิงเส้นเทิงน้ำจิ้ม
มึงเอาไปยันไว้
บ่มีขายนะครับร้านขายของอยู่หน้าเวทีก็ไปแล้วไปเบิดล่ะ แต่บางคุ้งก็หาต้อยน้ำวัดนั่นล่ะ บางคุ้งก็ได้เบิดล่ะ เฮ้ย เน้นตอนเน้นน้ำครับ อึบ เสียนที่ล้างตายตัว สายผักเนาะ นำผักเลยกันครับ ผักกับน้ำ ลูกแม่เงี้ยลูกแม่
ไปติดตัวไว้ที่ ไปบอกมา
มาตักให้
ไปบอกมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้กินบ่นอกก้อยปลาบ่เอิ้นนอก
เขามาให้ เขาบอกว่าเนี่ยว่าเจ้าตัวหาดิ โอ
ขอยานตะออกลูกผู้ชายเล่นแล้ว
้ย ก็บอกไอ้
สู้ตายกันแล้วเขาคิดว่า
ไป
<laughs> สิสู้ตายกันแล้วอันเดียวมาแล้วนั่น
ไม่บ่พักกัน
โอ้ยสู้สู้คือกันแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไปที่
เอา
เออ เออเขาไปเขาไปอยู่แล้วแต่ต่อมาไว้
เอาเอาลุกลุกลุก สดน้ำห้อนนี่พับ
ว่างเลยดิ
ข้าไปลุยนี่
บ่หัวก็
อืม
ไว้
อ่ะครับมา สดร้อนๆบอกเลยครับ อันเนี้ย ลุกไหม
อืม
เอ้ย
มาคือจะปาตอนนั้นห้วยคือว่าอั่น ตอนนั้นปาดี ตามเข้าไปดิว่าจะบอกเป้าหมาย เข้าไปโว้ย เข้าไปดีแล้วแล้ว
เอาคือมิดเลยว่ะเสียงไปทางหุ่นเนาะ
อืม
มิดอิ่มซิมเนาะ
ตอนออกมาติ
อืม สุดยอดเลยวะ คักไหม เสียงไปทางหุ่นเบิดเนาะ มา
ว้ายจะให้มีแต่ไฟแยงว่าซั่นเนาะจะให้ย่างเข้ามาตั่ว มีซีดียังบ่มีหยังเฮ้ย
พันมุ้ยบุญเนาะ
มันก็น่าว่า คือมิดอิหยังบ่ตึมอิหยังเฮ้ย บ่ยินเสียงเดะ
เอาไปลูก ลูกกินนะ
เปิดควายดี
อืม ก็ไปนาห้ามเบิดข้าวเดียวเลย
ธรรมดาเปิดพอเครื่องบ่นั้น เปิดเสียง
ก็ไปนาห้านนี่เฮียจัด ตดมันเหยเบิด
ธรรมดาเปิด เสียงนี่โอ้ยมันถ้าว่าทางหลังน่ะแรงกว่าทางหน้าเดะ เห็นบ่ซุมรถแห่ เสียงออกทางหน้านี่ พอส่ำหนึ่งแต่ว่า
คนละอย่างกัน
ทางหลังนี่โอ้ยอันนี้ยัง
คนละอย่าง อืม เออลุกลุกลุก
มัน เปิดพอส่ำหนึ่งเนาะ
พาไปมั่วนะฮั่น
บ่ยินเสียง
เขาเศร้ากันจบไปแล้วปีปีหน้าแล้วนี่ได้ไปอีก อืม มั่วอยู่ว่ะ
จั่งใดน้อเพิ่นเนาะ
สุดยอดเลยว่ะ
หกก็บ่อยู่นั่นติ ยังบ่ไปอยู่เนาะ บอกลงไปติ
ห่อนคักได้เฮีย
คันว่าบ่ไป
จะคำใหญ่เลย
อืม
ย่อมไปนาหันห่วยตัวนั้นเหยห่วยเสียก่อน
ไผ
นี่
อือ ถือไปมันมีหยัง
อ่ะลองสิไปเบิ่งกันห่วยคันละฮอดใส่ดอก เกี่ยงตับ โอ้ย ลูกโดดก็มีนะเฮียระวังให้ดีเด้อ นี่ลูกโดด ตัวอันตรายเด้อนี่เขียวๆเนี่ย
ให้เด้อนั่นติ
อืม
มันกินทั้งไห้อยู่ติ
โอ้
บ่าย
ว้า
ทั้งกินทั้งไห้แม่นธรรมดาบ่ บ่แรงล่ะเนาะ ผู้หนึ่งยังเว้าอยู่ หาให้ของกินกินลองเบิ่งเป็นไดทีนี้
ว้า เขียวๆบ่ธรรมดาเด้เขียวบอกให้
ว้าย
เพราะว่ามันเป็นพริกแก่ หลายปีแล้ว
เขียวก็อย่ามัน
เดี๋ยวจะบู๊เผ็ดครับ
เฮ้ยทั้งกินทั้งอันนี้เนาะ
อืม
แม่นของเล่นบ่
หมอลำฮอดสองโมงเช้า เอาลงไปให้มักเต้นขาจัง ช่วงนี้กำลัง ลำลองลำเรื่องอยู่ ถ้ากี่ลำเรื่องให้หยังยาวมันก็ไปโลด
บ่ได้จักหน่อยช่วงนี้ ตีใดนี่
ตีสาม
ตีสี่ตีห้านี่นี่แหล้ว แฮ่งเร่งเลยทีนี้
วีระพงษ์ออกอีกรอบ
เข้าเรื่องเออ
ออกอีกรอบละ
ช่วงนี้ยังอั่น เทิงอันนี้อยู่ เทิงรำเทิงร้องอยู่ช่วงนี้ ตีสี่ตีห้านี่ เร่งเลยทีนี้
หลายปีแล้วครับไม่มีหมอลำ
ย้านแต่เจ้าบ่ขอนั่นแหล้ว
นะ เติมพลังแล้วกันพอได้ไปโดดมาเฮีย
ได้ไปแฮ่งเขาอยู่บ่
บ่
บ่กล้าไปย้านเขาอยากกิน
นอนนะไม่บ่ไป แดดร้อนโพด
อยากอาย
แดดร้อนนะ เพราะว่ามันยาวโพดมันโดนโพดมาใช้เวลาโดนโพด ถ้าเที่ยงจน เกือบทุ่มหนึ่งละ
อันสุดท้ายบ่มันบึ้ม
อ่ะเกือบค่ำมืดเนาะ อืม โอ้ลูกโดดแน่นอนดีว่ะ
ไว้
สุดยอดครับสวงเลย เขียวๆเลยโอ้ได้ใจครับ อืม ออกดังทวนๆ อุ้ย น้ำจุ่ม โอ้หายโดดอีกนะ เป็นสีช่วงหน่อยวะ
เพราะว่าคิดไปมันคือบ่ไปว่างี้มา
ไปพัน
ไหวไหม
ไว้นอนเลยเขาง่ายเนาะ
ไปแนวอื่นไปอยู่ดิ
อืม หายิ่งหนูให้อยู่
อืม
บ้านที่บ้านเนาะ
ไปนำกัน
อันวาเลนไทน์ยังไปไต่หนู
บ่สู้ดิ
เอาเฮีย
ไปจั่งซั้นต้อง
ขาเห็ด ขากูเล่น
ไปจั่งซั้นต้อง จัดจัดสรรมาให้ติ จัดมาให้
ไอ้ลูกโดดไปทางไหนเบิดเลยพี่ มันย่ำดีกินแท้ๆมันเฮียไปใส่เบิด
จัดมาให้ แล้วผู้จัดนี่ มาฮอดบอกเลยนั่นน้อยหั้นเข้าไปเลยผู้เขาบอกว่า
เฮาต้องจารึกไว้ได้เฮียปีนี้เฮาไปที่หลังกระทางเขาบ่ฮู้ดอกเขาว่าเฮาอยู่โดนบ่โดน เฮาต้องอยู่ผู้ไทย โอ้สัตว์แจ้งกันบ่ว่าได้ว่านะเว้ย
นั่นแหล้ว
เพราะว่าบ้านเฮาสอดแจ้ง
Power off.
บ้านเฮาสอดแจ้งตลอดล่ะ
ไปกาฬสินธุ์ติ โอ้
หมอลำบ้านหมอลำทุกปีก็คือสอดแจ้งอย่างเดียวครับหันหันบ่สอดแจ้งก็คือบ่จ้างครับบ้านนี้
แจ้งผมสิเบิ่งพู้นแหล้ว
แจ้งตลอดเด้บ้านมีหมอลำคณะใหญ่เนาะพวกประถมพวกระเบียบเนาะแต่เก่า
ไม่
แจ้งเนาะบ้านแจ้งตลอดเลย
ไปเบิ่งเที่ยหนึ่ง ว่าจนจะกายย่างพู้นแหล้ว
ไปคนหลายดีมั้ย
ช่วงประถม
ยอมรับนะ
ช่วงนั้น จ้างอั่น ประถมมาปีที่แรก
คนว่าสันเที่ยว
ว้ายช่วงจ้างบ่มีไผเลยทีนี้
มาสามเพื่อนใช่
โอ้ยจนจะกายเนาะ อ๋ออืม ย่างขึ้นมาผู้เดียวเนาะแจ้งสิเว็นขึ้นเห็นเบิดเลยเนาะ เด็กน้อยไปโรงเรียนยาวๆ โอ้ว่ะ
โอ้ แม่มันอยู่ปะ ตวงไปเหรอ
หือ
อ้า โดนแล้วของยานสอง สองหน่วยฮะ
บ่สวนลงมาเนาะ ดึงขาหัวมาสิ อามีวะ
เฮ็ดงานบ่
ฮะ
เอาเฮ็ดงานบ่
บ้าใส่ยาวมาส่งดิ
มันก็ขี่รถไปเด้
มันเข้าตอนไหนนี่ เขายังขึ้นบ่
เอาความ
เข้าไปแล้วก็อันนี้ไม่เชื่อ
ไปกันนอน
เส้นเชื่อ
เที่ยงหมดแล้วมา
เอาไปเส้นชื่อไปเชื่อ เราออกมา
โอ้คักคักคักแซ่บแซ่บอีหลี
ใช้เอาไปส่ง มาส่งแล้วก็ ไปงานเลยที่นี่
มา ทำมือตายครับ ไปแล้ว เดี๋ยวจิบอันนี้ก่อน ล่ำล่าก่อนเดี๋ยวเว้นได้ดิ
นางมากไหนมาหอดมาเห็นนางอยู่มอทางไหนมาถามดู ไปกาฬสินธุ์
อืม
โอ้ย
กลับมาฮะ ตลาดเนาะ
อืม รถนวล
สวงว่าไปนะไปนี่ กินอยู่บนแล้วแบบนี้ น้ำขาวเฮา ช่วงเขาเฮา <laughs> จัดเลยเด้อ
เบิกขึ้น อันนี้ บานนี้ยังมาถามไปไปกาฬสินธุ์โว้ย ขึ้นได้ยังไงดี
สุดยอดครับ ไว้กินใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ยัง
อืมไปด้วย
อ่ะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่มีคลิปอยู่หน้าห้านเนาะเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับโอเคครับไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
มันจะ
แซ่บมั้ยเนี่ย
ไม่ได้ไปกาฬสินธุ์ไม่ได้บอกไปเขาอัน นั่นเดี๋ยว
ได้การรุ่นบ่
เขากุดเดี๋ยว
แต่ว่าแซ่บเล่นสุดยอดเลยว่ะ แน่นอนแน่นอน สวงเบิด กินมาเบิดเป็นพันก็ มาจบอยู่มาม่าสามห่อเนี่ย
ต้องเข้าไปดีอยู่ที่ย่างเข้าไปดีอยู่ ตอนตอนออกมาทั้งห่วง